คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามจัดแสดงละครเวทีในชื่อเรื่องว่าสามสาวสามสามซึ่งเป็นบทละครที่นำมาปรับใหม่และถือเป็นการแสดงละครเวทีครั้งแรกของอาจารย์และนักศึกษาอีกด้วยซึ่งทางคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามเปิดหลักสูตรสาขาใหม่นั่นก็คือสาขาวิชาการสื่อสารการแสดงนับว่าละครเวทีเรื่องนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างนั้นไปถามที่มาของการแสดงละครเวทีนี้กันก่อนเลยค่ะ
ก็ละครเป็นการแสดงอะครับ ถ้าการแสดงอะไรแล้วมันก็ต้องสนุกนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยทุกคนสนุกสนุกด้วย และละครที่เล่นออกมา ผมว่าจะเห็นว่าเป็นแนวที่ทุกคนมีส่วนร่วม เข้าไปร่วมเล่น ร่วมมีความรู้สึกกับตัวเรื่อง และก็ตัวนักแสดงด้วย อย่าลืมนะครับว่า เราเพิ่งเปิดภาควิชาใหม่ คือภาควิชาสื่อสารการแสดงงั้นครูทุกคนที่เข้ามาจะต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาสามารถที่จะแสดงได้ แล้วก็ถ่ายทอดให้คนอื่น ที่สามารถอยากต้องการต้องการจะมาเรียนมาเรียนรู้ได้ เราสามารถสอนการแสดงที่มอสยามได้
คือจริงๆแล้วต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าละครเวทีเนี่ยเรื่องสามสาวซามซามเนี่ยเป็นละครลิขสิทธิ์ของบริษัท Dreambox Entertainment จำกัดนะครับซึ่งสร้างมาแล้วสามครั้งด้วยกันแล้วก็ครั้งนี้เราขออนุญาตทางบริษัท Dreambox นำมาเขาเรียกว่าเหมือนกับตัดทอนบทนิดนึงแล้วก็รีเมคใหม่นะครับเพื่อที่จะให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้นนะครับซึ่งก็จะเกี่ยวกับตัวละครหลักสามตัวก็คือมีตัวเปิ้ลซึ่งจะเป็นสาวที่นักต้มตุ๋นหลอกลวงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีนวลจะเป็นสาวติดพนันนะครับแล้วก็จะมีตัวสุดท้ายก็คือแอนก็จะเป็นเมียน้อยเป็น character สามตัวหลักๆตอนนี้ครับซึ่งเราก็จะเป็นเรื่องที่มาเล่ามาเล่าเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนฟังว่าเป็นอย่างไรแล้วให้ผู้ชมทุกท่านเนี่ยช่วยกันตัดสินว่าสามคนนี้จะได้ไปสวรรค์หรือว่าลงนรกครับ
หลังจากไปฟังเรื่องราวคร่าวๆของละครเวทีเรื่องนี้กันไปแล้วคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงอยากดูกันแล้วนะคะเอาเป็นว่าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตกลง เราต้องเล่าเรื่องของเราให้เขาฟังจริงๆเหรอ
อืม ใช่ งี่เง่าอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาคิดว่าเรื่องเราดีอ่ะเราจะได้ไปสวรรค์ใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าเขาไม่ชอบเรื่องของเรา เราก็ต้อง ตกนรก
ใคร ใครกำลังเรียกข้าหรือ
ฉันเปล่านะคะฉันไม่ได้เรียก
เสียงนี้พนันได้เลย ต้องพาพวกเราอ่ะไม่ขึ้นสวรรค์ก็ตกนรก คือว่าลูกช้างอ่ะยังไม่อยากตกนรกเพราะฉะนั้นอย่าพาลูกช้างไปนรกเลยนะคะ
ข้าจะ ยินว่ามีคนอยากรู้ ข้าก็เลยต้องมาอธิบายให้เข้าใจ
แล้วท่านพ่อเป็นใครเหรอคะ
บอกว่าไม่ใช่ท่านพ่อท่านพี่อะไรทั้งนั้น เรียกข้าให้มันถูกด้วย
แล้วจะให้เรียกว่าอะไรเหรอคะ
ท่านประธานไง
โอ้ยท้องจะเป็นโรคเลยโอ้ยทำไงดีคะทำไงดีอะหนวดให้ตำรวจดีกว่า
จะเอาสร้อยไปคืนแมวอ่ะเดี๋ยวหมามันก็ฆ่าไปเท่านั้นละ
แต่หนูไม่ได้เอาไปคืนหมานะคะ หนูเอาไปคืนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ไอเด็กเมื่อวานซืน จะเอาสร้อยหนักตั้งหลายบาทไปคืนตำรวจ เด็กมันไม่รู้อะไรนะคุณนะ
ก็เอาเป็นว่าเราสองคนอาจจะทำบุญร่วมกันตั้งแต่ชาติที่แล้วกันแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ อุ้ยตาย ระวังนะคะเนี่ย ขาเล็กเนี่ยเขียวเชียว
เออเอา เก้ามวยต่ำนะคะ
ก็มวยต่ำต่ำประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ต่ำสุดเลยค่ะ แต่ในระหว่างที่รอเขาเอาเครื่องเพิ่งมาติดอยู่นี่สิ ฉันได้ยินเสียงอะไรประหลาดประหลาดก็ไม่รู้ แต่แต่ฉันไม่สนใจหรอก องซานซูจี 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 องซานซูจี
ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีอีกนะ ในเมื่อพนันกันก็ได้ว่ายังไงอีนวลคนเนี้ยก็ต้องตกนรกอยู่แล้ว เฮ้ย คูปอง คูปองส่งลุ้นผลแชมป์บอลยูโร เห็นไหมใครๆเขาก็เล่นบอลใครๆเขาก็ทายผลบอลกันทั้งนั้นน่ะ คูปองเอ่ยไปรษณียบัตรใต้ฝาเห็นไหมใครๆเขาก็เล่นใครๆเขาก็ทายกันเฮ้ย ถ่ายทอดสดด้วยสวรรค์และอีนวลแมตช์นี้เมืองทองบางกอกกัส ตังมีไม่มีไม่สนใจแล้วเว้ยเข้าไปลุ้นก่อนแล้วเฮ้ย
อ๋อหนู มาทำผมเหรอ นั่งแป๊บนึง นั่งนั่งเดี๋ยวเจ๊แต่งผมแป๊บนึง โอ้ยกี่แม่แล้ว
โอ๊ยทำเลยเจ๊โอ๊ยโอ๊ย
ผู้ชายเจ๊ไปหาผู้ชายแป๊บนึงเลยลูก
เออไปเลยเจ๊ หล่อมากเลย จะได้ไม่ต้องไปใครดูบอลกับฉัน เอา มุก ตายที่เดียว โอ๊ยแล้ว
ฉันน่ะมีไม่กี่เรื่องที่ฉันทำสำเร็จ ก็ที่สำเร็จก็มีเรื่องสามีของฉันนี่แหละค่ะ จริงๆนะคะ ใครๆก็บอกว่าฉันน่ะมันโง่
ว้าวเอามา
เข้ามาใกล้ เข้ามาใกล้ ตอนนั้น ฉันรู้ทันทีเลย ว่าเขาต้องเป็นเนื้อคู่ของฉันแน่ๆ
แม่เหรอ
คุณแม่ขอ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่เคยบอกใช่ไหมคะว่า แอนอะไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลย แต่ว่าวันนี้แอนทำสำเร็จอย่างหนึ่งค่ะ แอนอะแย่งผัวพี่สำเร็จแล้วค่ะ
ยายแอนนี่แกพูดอะไรออกไปเนี่ย
ก็เรื่อง ผัวของ พี่อิงกับแอนเนี่ยคะ
ไม่ใช่ ฉันกำลังพูดถึงคุณทอมผัวของฉันกับเมียหลวงของเขา
ฮะ
คุณทอมผัวของฉันกับเมียหลวงของเขา แต่ว่า ฉันเพิ่งรู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วแล้ววันนี้เมียเขาก็ตามมาด่าฉันที่คอนโด ฉันเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นเมียน้อย และไอ้เรื่องที่แกพูดมาเมื่อกี้ถ้าแกไม่ได้เพ้อเจ้อไปเองแล้วก็แกก็เป็นเมียน้อยอันดับที่สามก็ใจไว้ด้วยหนึ่งโง่
เมียหลวงกับลูกของมันจะไปทำผมที่ร้านตอนสี่โมงครึ่ง ฉันก็เลยเอากระเป๋าที่ได้มานะ ไปวางไว้ใต้เก้าอี้ในร้านตั้งแต่เช้าตรู่เลย แต่พอถึงเวลาทุกอย่างผิดแผนไปหมด
โอ๊ยแม่ทำไม่ไหวหรอกลูกอีบ้านนอกที่ไหนก็ไม่รู้มานั่งเชียร์บอลอยู่หืมไปร้านประจำดีกว่า
ทำไงดีอะ กลับมาทำผมก่อน กลับทำมาทำผมก่อนสิ ทำไงดีอะทำทำไงดี กู้ระเบิดใช่เราต้องกู้ระเบิด กู้ระเบิดง่ายมากให้ดูให้ดูเนี่ย ไอ ซี เอส ไม่ใช่ ซี เอส ไอ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่เขาบอกว่า กู้ง่ายมากกู้ง่ายมาก ในหนังในหนังก็บอกว่า ในหนังก็บอกว่า แดงน้ำเงิน แดงอยู่น้ำเงินแดงน้ำเงินแดง แดงแน่แน่ แดงแน่แน่ผมก็บอกในหนังมันแดงทีไรมันรอดตายทุกทีอะ เส้นนี้แล้วกัน ปฏิบัติการกู้เมืองของประการสำเร็จแล้ว
ไม่ตลกนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นเราขอแนะนำตัวกับท่านสสอย่างเป็นทางการก่อน เรามีนามว่ากันนิกาก้าวหงาย เราทำหน้าที่เป็นประธานในวันนี้ ถึงเวลา ที่สสทุกท่าน จะต้องตัดสิน และเลือกว่าจะให้พวกเธอไปที่ใด เพราะทุกอย่างอยู่ในมือท่านแล้ว กรุณากรอกแบบสอบถามและส่งด้านหน้าด้วย
นับว่าละครเวทีเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องราวที่สะท้อนสังคมในด้านต่างๆ มากมาย และยังเป็นละครเวทีที่ได้นักแสดงเป็นอาจารย์และนักศึกษามาร่วมแสดงอีกด้วย ถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ เราไปถามนักแสดงแต่ละคนกันดีกว่าค่ะ ว่าใครรับบทเป็นอะไรกันบ้าง
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออนัคออนค่ะ เป็นชื่อเล่นชื่อตะโก้ค่ะ เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยสยามคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ รับบทเป็นเปิ้ลที่เป็นนักต้มตุ๋นค่ะ
อาจารย์เง็กนะคะ นิเทศศาสตร์เหมือนกันค่ะ สอนที่นิเทศมสยาม แล้วก็รับบทเป็นนวลค่ะ มี character ที่แบบติดพนันลุ้นการพนันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อาจารย์มีนค่ะ เป็นอาจารย์ที่คณะนิเทศศาสตร์ค่ะมสยาม แล้วก็รับบทเป็นแอนค่ะ เมียน้อยค่ะ
มันมันเป็นมาตรฐานของสังคมไทยอยู่แล้วที่จะมองเห็นในด้านของบวกบวกอะไรเงี้ยอย่างละครวันนี้เราเสนอมุมมองของด้านลบของในตัวละครแต่ละตัวว่า มันพยายามมาแก้ตัวในสิ่งที่มันมันทำไม่ถูกนะ
แล้วก็แก้กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว
เออ กับเออไม่ได้แล้วคือมีทางให้แค่สามทางเท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งละครเรื่องนี้ก็เหมือนแสดงให้เห็นด้วยว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแล้วมันมีคนที่มาตัดสินเราจริงๆนะ
ค่ะ เหมือนแบบในขณะที่มีโอกาสอยู่ก็แสดงออกในสิ่งที่ดีเถอะ ในขณะที่ยังตัดสินใจเลือกได้ว่าจะไปนรกหรือสวรรค์ ค่ะ
ค่ะอยากเสริมนิดนึงค่ะ คืออย่างการแสดงที่กำลังทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะมัน มันเป็นเหมือนการสลายตัวตนอะไรของคนของมนุษย์ด้วยนะคะ ว่าแบบเออจริงๆเรามันไม่ใช่มีเราแค่แบบเราอย่างเดียวคนเดียวพอเวลาเราได้ไปศึกษาตัวละครแบบอื่นเนี้ยเราก็รู้จักที่จะเรียนรู้คนในรูปแบบต่างๆอย่างนี้ด้วยค่ะ